สวัสดีวันพุธนะครับ ราคาทองคำก็ได้มีการหลุดลงมานะครับ หลุด สามสิบสี่ นะครับ ก็เป็น low ตรงนี้เป็น low วันศุกร์นะครับ เราก็ได้ follow sell ลงมาปิดที่ ยี่สิบห้า นะครับ ถามว่าวันนี้เราจะเล่นยังไงดีนะครับ อ่ะ มาดูใน frame สี่ ชั่วโมง frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันมีการเบรกมาแล้วนะครับ มันมีการเบรกออกมาแล้วใช่ไหมมันเป็น uptrend นะตอนแรก ตอนนี้มีการปิดต่ำกว่าเท่าไหร่ ปิดต่ำกว่า สามสิบแปด แล้วก็ปิดต่ำกว่า Fibo หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก อ่ะ ปิดต่ำก็ได้ราคาลงต่อมาช่องหนึ่งนะครับ สามหก ยี่หก พันจุด ทีเนี้ยถามว่าวันนี้ยังไง ไปดูแท่ง day ก่อน แท่ง day เนี่ยแดงแอ่เลยนะ แดงแอ่เลยนะครับ ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแท่งนะครับ หลักๆเลยเนี่ยจุดที่ผมจะเล่นวันนี้นะครับ คือถ้าเด้งขึ้นไปประมาณโซน โซนประมาณ สามสิบ เนี่ย ผมจะเล่น sell อีกรอบหนึ่ง แต่จุดที่ผมจาก buy จริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ ถ้าสมมติเด้งไป สามสิบ เนี่ย ที พี ยี่สิบหก ที พี ยี่สิบ ถ้าย่อลงมา สิบแปด เนี่ย รอสังเกตอาการสักครู่นะว่ามันจะเอาอยู่ไหม แต่ถ้า สิบแปด นะครับ สิบแปด ถ้าสมมติเข้าไม้แรก สิบแปด นะ ถ้าดู สิบสี่ คัดไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเข้า ค่อยมาเข้า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ เข้า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เอส แอล เท่าไหร่ เอส แอล หนึ่งพันเก้าร้อยสาม นะครับ ประมาณ เจ็ดร้อย จุด เล่นเป็น สอง จุดนะ ถ้าเข้า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ที พี ยี่สิบสาม ที พี ยี่สิบแปด ถ้าเข้า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ที พี สิบแปด ที พี ยี่สิบหก นะครับ ให้ไว้ สอง แผนนะวันนี้ แต่โดยแนวโน้มนะครับ มองว่าราคาน่ากดตัวลงมาก่อนนะครับ ตามแท่งวันประมาณนี้นะครับ